เป็นไงบ้างสบายดีนะ
สบายดีครับสบายดี
บ้านถูกน้ำท่วมแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็
หายไป 2 อาทิตย์เลย
โดนกันหมด ใช่ครับ
ค่ะค่ะแล้วเป็นไงบ้างสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยนะคะคุณวิกิจวันนี้ก็ยังเขียวๆเมื่อวานนี้เขียวสวนเลยนะคะ
ครับจริงๆตลาดหุ้นไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นชาวสวนนะครับพอขึ้นกัน <laughs> เราก็ลงนะวันนี้เรายังค่อยตามเขาหน่อย
ค่ะ
นะครับเมื่อเช้าดูเหมือนจะลงไปได้แต่ระดับต่ำสุดแค่ประมาณสัก964นะครับแล้วก็มีการดีดกลับขึ้นมาถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การเก็งกำไรต่อเนื่องไปจนถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าการดีดตัวเนี่ย
อืม
จะอยู่ในกรอบนะครับหมายความว่า
ค่ะ
ขึ้นมานะครับมีกำไรบริเวณแนวต้านนะครับ985ถ้ายังไม่ผ่านก็ขาย
ค่ะ
นะครับทำกำไรออกมาก่อนนะครับแล้วก็อ่อนตัวลงมาผมเชื่อว่าน่าจะ
ค่ะ ค่ะ
บริเวณ950ตรงนี้จะทำหน้าที่เป็นแนวรับสำคัญละนะครับถ้าไม่หลุดก็ซื้อนะครับอยู่ในด้านของการเก็งกำไรในกรอบตรงนี้ไปอีกสักอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เผอิญว่าในมุมมองทางเทคนิคเนี่ยนะครับดัชนีเหมือนกับกำลังจะสร้างรูปแบบขึ้นมานะครับอาจจะเป็น
ค่ะ
double top ก็ได้
คือ double top คืออะไรคะ
double top ในที่นี้ double top ในที่นี้ก็คือจะเป็นเทคนิคที่เรียกว่าเป็นดัชนีที่เป็นรูปคล้ายๆกับตัว M
ค่ะ
นะฮะในตัว M ในที่นี้คือมันจะหลุดบริเวณ 950 จุดลงมาแต่นั้นลงมาถึงบริเวณ 900 เลย
ค่ะ
นะครับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็น triple bottom นะครับเป็นลักษณะคล้ายๆกับตัว
ค่ะ
W
ค่ะ
ก็ขึ้นไปทดสอบบริเวณ 1,000 จุดอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อค่ะอ๋อก็มีวรรคสองทางใช่ไหมคะ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ ใช่ครับภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะมีการเลือกได้
pattern รูปแบบที่คุณวิกิจพูดถึงคือ pattern เป็นตัว M คือลงต่ำสุดแล้วก็จะเด้งแล้วอีก pattern หนึ่งคือW นะคะ
ครับเป็น W ครับ
อ๋อก็มีทั้งได้เสียทั้งสองทางเลยนะคะ
ใช่อาทิตย์หน้าคงจะเป็นการแกว่งออกด้านข้างก่อนนะครับเพื่อเลือกว่าจะเป็นมุมมองในด้านไหนกันแน่นะครับ
ค่ะ อ๋อเพื่อที่จะเลือกต่อต้องอาศัยในเวลาคือสัปดาห์หน้า
ซึ่ง ใช่ ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าจะเป็นอาทิตย์ในการตัดสินใจนะครับว่าหุ้นจะเลือกลงหรือเลือกขึ้น
อ๋อค่ะ โอ้โห ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้กระชับพอร์ตลงมาให้เล่นสั้นมากขึ้น
ค่ะ
นะครับเล่นสั้นมากขึ้นก็คิดว่าหุ้นเนี่ยพอที่จะสามารถเลือกเป็นรายตัวขึ้นมาเล่นได้นะครับยังมีโอกาสในการเก็งกำไรได้
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็แต่ถ้าหากให้น้ำหนักว่าจะเลือกขึ้นหรือเลือกลงมากกว่ากันเนี่ยโดยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะอยู่ในด้านของการเลือกขึ้นไปบริเวณ 1,000 จุดก่อน
แนวต้านนะคะ
นะครับใช่ครับน่าจะขึ้นไปตรงนั้นก่อนนะครับทีนี้ปัจจัย
ค่ะ ก่อนที่จะลงมาอีกรอบหนึ่ง
ใช่ก่อนที่จะลงมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
ทีนี้ปัจจัยเนี่ยถ้าเท่าที่ตามเนี่ยผมคิดว่าอาทิตย์หน้าปัจจัยในต่างประเทศนะครับก็คือกรณียุโรปเนี่ยจะยังคงมีอิทธิพลสูงกับตลาดหุ้นเพราะตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ย
ค่ะ
คนที่ มีปริมาณการซื้อขายในตลาดหุ้นไทยตอนนี้ที่มีนัยยะนะครับนอกจากฝรั่งแล้วก็คือ prop trade
ค่ะ
นะครับหรือว่าพอร์ตโบกด้วยกันเองนะครับ
ค่ะ
ฝรั่งเองผมเชื่อว่าแรงซื้อเนี่ยน่าจะชะลอลง นะครับเพราะว่าเขาก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ายุโรปเนี่ยจะออกมาไปในทางไหน
ค่ะ
นะครับในกรณีของอิตาลีว่านายกจะมีการลาออกแล้วมีการฟอร์มทีมรัฐบาลแห่งชาติขึ้นมาเหมือนกับกรีซหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับนี่ก็ยังคงเป็นประเด็นที่ผมเชื่อว่าฝรั่งเนี่ยรอดูอยู่ว่าจะออกไปในด้านไหนกันแน่เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเมื่อยังไม่มีความชัดเจนผมเชื่อว่าเขาน่าจะรอจะรอมากกว่าแล้วก็ชะลอการซื้อ
มีหน้าวันนี้ปริมาณการซื้อขายเบาบางนะคะ
ใช่ครับจะน้อยลงไปเรื่อยๆขณะที่คนที่มีบทบาทมากขึ้นในตอนนี้คือ prop trade
ค่ะ
นะครับพอร์ตโบกนะครับปริมาณการซื้อขายเนี่ยในตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสัดส่วนเนี่ยเกินกว่า 20% นะครับเป็นคนที่ทำให้ตลาดมีการดีดตัวขึ้นมา
ค่ะ Active ค่ะ
ครับครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคนหนึ่งที่ทำให้ตลาดเนี่ยถ้าจะลงก็ลงเพราะ prop trade นี่แหละ
อ๋อถ้าโบเพนก็ตัวใครตัวมันเหมือนกัน
นะครับเขาจะมีการ ใช่เพราะว่าถ้าเขามีกำไร
แล้วสัญญาณของคุณวิกิจเองตอนนี้สถานการณ์ในตัวโบรกของคุณเป็นลักษณะไหนคะ
เผอิญเราไม่มีในส่วนของตัวพอร์ตโบก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าหากว่ามองกันแบบนี้ก็คือตลาดนะครับอาจจะมีการล็อกกำไรเกิดขึ้นได้ใน week หน้า
คืออะไรคะคำว่าล็อกกำไร
ล็อกกำไรก็หมายความว่า prop trade เนี่ยเท่าที่ดูนะครับพอร์ตโบกเนี่ยมีต้นทุนอยู่ที่ประมาณ960จุด
เดี๋ยวนะคะ960จุดอ๋อตอนนี้972ค่ะ
ใช่ถือว่าเขายังมีกำไรอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดีดตัวขึ้นไปเนี่ย985 990น่าใช่ผมมองว่าถ้ามีกำไรผมว่าเขาน่าจะมีการขายล็อกกำไร
เขาปิดเลย อ๋อ เขาเอาสักเท่าไหร่คุณคิดว่าเขาจะเอาสักเท่าไหร่
นะครับ ก็คงสั้นนะครับเพราะว่าพวกนี้นี่ซื้อ2วันก็ขายวันหนึ่งซื้อ2วันก็ขายนะครับไม่ได้ซื้อนานอยู่แล้ว
อ๋อ ถ้าหากดันทะลุไป990อะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ผมว่าเขาน่าจะขายออกมาแล้วทำให้ตลาดมีโอกาสในเรื่องของการปรับตัวลงมา
ดิ่ง
เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แบบนี้เนี่ยผมคิดว่าเราเป็นนักลงทุนในตลาดเราควรที่จะมองเหมือนกันว่า ขึ้นมามีกำไรเราก็ควรขายเหมือนกัน นะครับแล้วอ่อนตัวลงมาค่อยมาซื้อนะครับเพราะเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสในเรื่องของการอ่อนตัวลงมาให้ซื้อ
ค่ะ ค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง
ชัดๆนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ติดตามรายการ Business Line and Life จากคุณวิกิจนะคะพูดถึงกรณีเรื่องราวของการจะ take profit หรือว่าทำกำไรของกลุ่มโบรกเกอร์นะคะ
ครับครับเป็นไปได้ครับในอาทิตย์หน้าถ้าจะมีการ
ถ้า 990เราก็เพ่นๆถอยๆห่างๆกันก่อน <laughs> ไม่ต้องเอาตามเป้าเขานะแนวต้านพันจุดถึงแม้ว่าเขาจะลากเหนือพันจุดเราก็อย่าตาม
ครับอาจจะมอง ใช่ครับเอาแค่ใกล้เคียง ครับแล้วอ่อนตัวลงมาค่อยซื้อครับยังมีโอกาสให้ซื้อได้
ค่ะนะ ดีกว่า
ครับ
แล้วก็อย่า
ส่วน
ค่ะเชิญค่ะ
นิดนึงตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีนัยยะน้อยลงนะครับ
ค่ะ ค่ะไม่สนใจละ
ในอาทิตย์นี้คงไม่ค่อยมีอะไรละอาทิตย์ที่จะมาถึงนะครับส่วนใหญ่บ้านจะเป็นตัวเลขสินเชื่อของธนาคารตัวเลขยอดขายรถยนต์ซึ่งแน่นอนว่าชะลอตัวลง
ค่ะ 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 ใช่
นะครับเพราะผลกระทบน้ำท่วมนี่ชัดเจน
ค่ะ
ขณะที่ยุโรปนะครับอันนี้จะมีตัวเลข GDP ไตรมาสที่ 3นะครับแนวโน้มก็แน่นอนว่าแย่ลง
ค่ะ
นะครับแย่ลง GDP ของยุโรปน่าจะขยายตัวแค่ประมาณ 1.3% ก่อนหน้าเนี่ยขยายตัว
ค่ะ
1.6% นะครับสหรัฐในอาทิตย์หน้าตัวเลขบ้านน่าจะชะลอตัว
ค่ะ
เงินเฟ้อก็ชะลอตัวโดยรวมแล้วเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจนะครับคือผมมองว่าน่าจะเป็นกลางกับตลาดมากกว่าคือไม่ได้เป็นทั้งร้ายและไม่ได้เป็นทั้งดี
ค่ะ
นะครับแต่ว่าบ้านเราเนี่ยน่าจะเป็นลบ นะครับแต่นัยยะยังอยู่ที่เรื่องของตัวยุโรปมากกว่าครับว่าหนี้ของเขาเนี่ยมีทางออกที่ดีขึ้นไหม
ค่ะ อ๋อ
พร้อมที่จะมีการปรับตัวผันผวนตามข่าวดีข่าวร้ายที่เข้ามา
ค่ะ
นะครับขณะที่ MSCI เป็นอีก factor หนึ่งที่ต้องตามในช่วงต้นสัปดาห์หน้าไม่15ก็16จะมีการประกาศทบทวนหุ้นที่เข้าหรือออกจากดัชนีแล้วก็น้ำหนักดัชนี
ตอนนี้มีข้อมูลออกมายังคะ MSCI
รอบใหม่ ยังเลยครับยังไม่มีครับเพราะว่า
ว่ามีตัวไหนจะเข้าหรือตัวไหนจะออก
ยังไม่มีครับอันนี้ผมเชื่อว่าตัวที่ประกาศยังมีโอกาสเข้าไปเก็งกำไรได้ครับเวลาที่ประกาศเนี่ยวันสิ้นเดือนเนี่ยถึงจะมีผลบังคับใช้
ค่ะค่ะ อย่างเช
สิ้นเดือนพฤศจิกายน่
นตัวไหนบ้างพอจะอุ่นๆเครื่องให้กับผู้ฟังได้ไหมคะ
ยังไม่ทราบครับยังไม่ทราบจริงๆอันนี้ต้องขอประกาศแล้วทราบพร้อมกัน
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็มีผลบังคับใช้สิ้นเดือนนะครับ
อ๋อค่ะ
นั่นก็จะเป็น factor ต่างๆหรือปัจจัยนะครับทั้งบวกทั้งลบที่เราต้องตามกันในสัปดาห์หน้าแล้วก็ส่งผลให้ตลาดเนี่ยผันผวนอย่างที่ผมเรียน
ค่ะ
นะครับทีนี้มาในเรื่องของหุ้นเด่น นะครับจริงๆเนี่ยผมยังชอบกลุ่มเด่นในกลุ่มสื่อสารอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวพวก Advance ไทยคม DTAC นะครับ SAMTEL อะไรต่างๆพวกนี้ผมเชื่อว่าสื่อสารยังคงดีกว่าตลาดอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับยังคงดีกว่าตลาดเผอิญว่าอย่าง DTAC เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วถึงเป้าที่มองละ
ค่ะ
นะครับจากตอนนั้นที่เราคุยกันถ้าจำได้ประมาณสัก2 สัปดาห์นะครับ
ค่ะ
ต้นทุนประมาณ70ต้นๆตอนนี้มันประมาณ76 วีคนี้ขึ้นมาสูงสุด78ถึงแนวต้านพอดี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเป็นการลงทุนในระยะสั้นเล่นรอบแนะนำขายก่อน
ดีแท็กนะคะแนะนำขายก่อน
นะครับ รอซื้อเมื่ออ่อนตัวลงมานะครับรอสะสมครั้งเมื่ออ่อนตัวจะดีกว่านะครับแต่ถ้าใครเป็นคนที่ลงทุนสะสมไปเรื่อยๆในระยะยาวนะครับผมคิดว่าภายใน
ค่ะ
2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยราคาหุ้นก็ยังคงทรงตัวได้นะครับถึงแม้ว่าจะลงก็ลงแป๊บเดียวเสร็จแล้วก็จะกลับขึ้นไปใหม่เพราะยังมีปันผลค้ำอยู่ปันผลก็ยังไม่ได้ประกาศออกมาเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่ามีหุ้นเด่นๆอยู่ในกลุ่มสื่อสารที่น่าสนใจนะครับผมมองสำหรับตัวของ SAMTEL
SAMTEL ขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ
ครับผมเพิ่งจะเป็นการขึ้นมาในวันนี้นะครับขึ้นมาค่อนข้างแรง
อืม
5%
ค่ะ
นะครับในส่วนของตัว SAMTEL นะครับมันคล้ายๆกันกับตัวไทยคม story นะครับ
ค่ะ
story ในที่นี้ก็คือเรื่องของผลการดำเนินงานที่ค่อนข้างจะโดดเด่น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ราคาหุ้นลงมาค่อนข้างเยอะละนะครับก่อนหน้าคงจะมองว่ามันค่อนข้างแพง
ค่ะ
แต่ณตอนนี้ก็คือราคาเนี่ย discount ลงมาหรือว่าให้ส่วนลดเยอะพอสมควร นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของตัว ประเด็นที่ผมมองก็คือกำไรที่จะรายงานนะครับน่าจะออกมาเย็นนี้รู้พร้อมกันก็คงจะเป็นช่วงวันจันทร์
ค่ะ อืม
นะครับน่าจะรายงานกำไรออกมาค่อนข้างที่จะโดดเด่น นะครับเป็นกำไรที่เราคาดการเอาไว้เนี่ยสำหรับไตรมาสที่3น่าจะอยู่ที่ประมาณ268ล้านบาท
ค่ะ
ทำ new high นะครับกำไรทำ new high
อื ม
ราคา target price ที่เรามองอยู่ที่15บาท35สตางค์
ค่ะ
นะครับยังถือว่ามี upside อยู่เยอะพอสมควรแล้วก็มี catalyst หรือว่าปัจจัยบวกกับในเรื่องของตัวกำไรที่น่าจะออกมาดี นะครับแล้วก็อานิสงส์หลักๆก็คงจะมาจากการทำในส่วนของตัวระบบนะครับ 3G ที่ประมูลงานเอาไว้กับ
ค่ะ
TOT ตรงนี้ยังคงเป็นรายได้หลักที่ผลักดันกำไรนะครับให้โตอย่างต่อเนื่องในปีนี้และปีหน้า
ค่ะ อืม
นะครับโดยเฉพาะกำไรที่ออกมาที่ประกาศไม่เย็นนี้ก็วันจันทร์รู้พร้อมกันเนี่ยน่าจะผลักดันราคาหุ้นให้มีการขยับขึ้นไปได้
ค่ะ
นะครับสำหรับ SAMTEL เนี่ยผมมองว่าในระยะสั้นๆในภายในสัปดาห์หนึ่งนะครับอาจจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบต้านบริเวณของ 11บาท50 ตังค์ นะครับณปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นการรออ่อนตัวซื้อก็ได้นะครับบริเวณของ
ค่ะ ต้องรอรับที่ราคาเท่าไหร่เพราะหุ้นตัวนี้ไม่น่าไว้ใจนะเพราะดิฉันเคยติดตามในเรื่องราวการเคลื่อนไหวสภาพคล่องของเขาอยู่ๆก็มาอยู่ๆก็ไป
ครับ ค่อนข้างที่จะผันผวนสูง <laughs> ครับผมเป็นหุ้นที่มีความผันผวนเยอะพอสมควร
ค่ะ ค่ะค่ะ
แนวรับเนี่ยถ้ามองจะรอซื้ออ่อนตัวผมมองว่า10บาท40 10บาท50
ค่ะก็รอลงมาอีก 4ช่อง
นะครับ ใช่ครับรอมาสัก10 สตางค์นะครับน่าจะเหมาะในเรื่องของการเข้าไปซื้อ
40 ตังค์ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อมองทั้งในส่วนของการเก็งกำไรผลการดำเนินงานแล้วก็มองว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่
อืม
น่าจะมองได้ว่าขึ้นมาช้า
ธุรกิจน่าจะไปได้ค่ะ ค่ะ อืม
ขึ้นมาช้ากว่ากลุ่ม
ค่ะค่ะ
สังเกตว่าในกลุ่มสื่อสารไทยคมอะไรต่างๆนี้ขึ้นไปค่อนข้างมากแต่ SAMTEL เนี่ยช้าตัวอยู่ตัวเดียว
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับก็อาจจะขึ้นมาเป็นการไล่ขึ้นมาตามกลุ่มเท่านั้นเองที่ผมมอง
อันนี้คุณใช้ข้อมูลในเรื่องราวของปัจจัยพื้นฐานตัวผลประกอบการของเขาในการ estimate เรื่องราคาออกไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ทางด้านเทคนิคแล้วคะในเรื่องราวของเทคนิคเครื่องไม้ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านราคาค่ะ
ครับเทคนิคตอนนี้นะครับสัญญาณของการซื้อเนี่ยเกิดขึ้นละนะครับเพราะว่ามีการเบรกขึ้นมาอย่างชัดเจนเหมือนกับการทำราคาเบรกปกตินะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทำให้มีสัญญาณซื้อเกิดขึ้น
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็ในมุมมองตรงนี้ก็คือที่ผ่านมามัน oversold อยู่เยอะ
ค่ะ
นะครับราคาหุ้นก็จะ
อืม
มีโอกาสในเรื่องของการ rebound นะครับย้ำว่าเป็นการ
ค่ะ
rebound นะครับ11.50
ค่ะ
บาทเป็นแนวต้านนะครับไม่ผ่านก็อยู่ในด้านของการขายทำกำไร
อืม ค่ะ
นะครับเป็นการเก็งกำไรใน short term นะครับแล้วก็
ไม่รู้ว่าเจ้าของหุ้นเขาจะร่วมวงด้วยไหมคะ
<laughs> นี่ไม่ทราบครับ
<laughs> คุณอะไรนะวัดชัยวิไลลักษณ์
กลุ่
<laughs> ค่ะกลุ่มนี้นะคะ
ม ทุนมีเยอะครับ
คนรู้จักเขาเยอะนะ
ครับ
ค่ะ ก็เทคนิคคุณวิกิจก็ยืนยันว่าสัญญาณมาแล้วในเรื่องผลประกอบการหุ้นตัวนี้พื้นฐานก็มีณเวลานี้นะคะ
ครับ ใช่ครับ ถูกครับ
ความเสี่ยงของหุ้นตัวนี้มันมีอะไรไหมคะ
ความเสี่ยงเนี่ยถ้ามองกันในเชิงของตัวระดับราคาก่อนละกันนะครับถ้าหลุดต่ำ
ค่ะ
บริเวณของ10 บาทลงมา
ค่ะ
จะเป็นสัญญาณลบทางเทคนิคทันที
คัดล็อต
คัดลอดนะครับแต่ถ้ายืนได้
ค่ะ
นะครับผมคิดว่ายังคงไม่มีปัญหาอะไรดาวไซด์ค่อนข้างต่ำนะครับส่วนปัจจัยพื้นฐานเนี่ยผมมองว่า
อืมอืมอืมค่ะ
เรื่องของผลการดำเนินงานเนี่ย ค่อยๆออกมาดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับพื้นฐานค่อนข้างที่จะยังดีอยู่
ค่ะ
นะครับความเสี่ยงอยู่อย่างเดียวคือการประมูลงานแล้วไม่ได้งานอะไรพวกนี้นะครับซึ่งโอกาสเกิดขึ้นก็น้อยเหมือนกัน
อ่า ค่ะ ค่ะเพราะเขาถือผูกขาดมาตลอด
ถูกต้องครับเขาเรียกว่าโอลิ
<laughs> เขาผูกขาดมาตลอดแต่เจ้าของเขาจะให้เราได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขาในเรื่องหุ้นกันหรือเปล่านะ
ผูกขาดธุรกิจมาตลอด
<laughs> ค่ะคุณวิกิตขอบพระคุณมีตัวเดียวเหรอคะ
อันนี้คงต้องตามดูกับราคาหุ้น ฮะวันนี้มีตัวเดียวครับหรือจะเป็นกลุ่มอื่นก็ได้
ตัวเดียวชัดๆนะคะ
ตัวเดียวชัดๆดีกว่าครับ
ได้ค่ะคุณวิทย์ก็ในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้คงไปวิทย์น้ำต่อไหมคะ
ครับ
ที่บ้านเป็นยังไงคะน้ำหายเน่าไหมคะ
ของ ยังสูงนะครับไม่ได้เข้าไปครับไม่สามารถที่เดินทางเข้าไปได้
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับก็ปล่อยไปตามธรรมชาติครับจะลงไปเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
ค่ะค่ะ อ๋อตอนนี้หายกังวลแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
มันจม
กังวลตั้งแต่วันที่เข้าแล้วครับ
ใช่ไหมคะ <laughs> ก็ดีอย่างนะคะ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรค่ะได้ทำเรื่องเอกสารไปขอ 5,000 กับเขาด้วยไหมคะ
แน่นอนครับต้องมีครับ
ใช้สิทธินะเพราะเราเป็นผู้เสียภาษีนะคะ <laughs> ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณวิกิต
ใช้สิทธิ์ ใช่ใช่ครับ ขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ เป็นข้อ